สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง เรื่องราวความรักสองฝั่งโขงนะครับ รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว คลิปนี้เอฟซีหลายๆ ท่านแสดงความคิดเห็นนะครับ สงสารหนุ่มไทยเด้เฮฟวี่ว่าซั่น บางคนก็ซื้อรถซื้อโทรศัพท์ส่งเงินให้สาวลาวนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ใจสาวลาว แต่ว่ามันก็มองต่างมุมได้หลายอย่างครับเนาะ ส่วนผมมองได้สองมุมนะครับ ท่านผู้ชมมองได้จักมุมก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ มุมแรกคือ สาวลาวบางคนบางท่านบางนางก็น่าสงสารนะครับ สมควรได้รับโทรศัพท์ได้รับเงินจากหนุ่มไทยนะครับ เขาก็มาเปิดใจหาเงินคือว่าแหละครับเนาะ จุดประสงค์เขาก็บอกอยู่ว่าต้องการคนซัพพอร์ตที่มีอายุ 60 70 สูงวัย เขาบอกแบบนี้นะครับเนาะ ผมบอกทุกคลิปเลยครับ แต่ว่าเรื่องที่สองก็สงสารหนุ่มไทยจริงๆ นะครับนะ สงสารหนุ่มไทยหรือหนุ่มลาวอยู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะอเมริกานะครับ หรืออยู่ในไทย ที่ส่งเงินไปหวังอยากได้ร่างกายเนื้อตัวสาวให้เขาฮักนะครับ ขอแต่ว่าได้โทรศัพท์กับน้องๆ แล้วเขาตอบรับมาคุยกันทุกมื้อ ก็น่าเห็นใจก็เลยซื้อโทรศัพท์ฝากเครื่องฝากของฝากเงินนะครับเนาะ รักฝังใจ สงสารหยังบ่ติครับ สงสารตอนอกหักนี่ ถ้าน้องบ่รับรักยามกลับเข้ามานี่ หัวใจอาจจะวายหรือแทบช็อกเลยครับ รักตอนเฒ่านะครับเนาะ เสียความรู้สึก เสียเงิน เสียเวลานะครับนะ บางคนความดันเบาหวานอาจจะขึ้นได้นะครับ ต้องทำใจ หลายท่านนะครับ คุยกันบ่ถึงเดือนข้ามเข้าไปหาเนี่ย เขาหันหลังใส่เด้ครับ ไปย้อนเบิ่งคลิปสาวลาวเปิดใจแต่ละช่องก็ได้นะครับนะ เขาสิยิ้มแย่ๆ แบบคือจั่งบ่ได้ คือจั่งบ่คือคุยกันไว้ในวิดีโอเลยครับนะ หนุ่มไทยหลายๆ ท่านก็บอกผมอยู่ครับ จากประสบการณ์เพิ่นนะครับนะ หนุ่มไทยหลายๆ คนก็มาปรึกษา ผมก็ให้คำปรึกษาบ่ได้ครับ เพราะว่าผมบ่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ ผมมีประสบการณ์แค่ว่าคนใดถูกหลอกโอนเงินหลายๆ นี่ก็แค่ดึงสติกันนิดนึงครับเนาะ โอนให้ได้นะครับ ซื้อโทรศัพท์ให้ได้ แต่ว่าอย่าทุ่มเทปานนั้นนะครับนะ บางคนลงทุนซื้อมอไซค์ สร้างเฮือนสร้างห้องน้ำ หรือซื้อโทรศัพท์เปลี่ยนทุกปีนะครับ ทำพาสปอร์ตนะครับนะ บางคนคิดว่าเขาสิมาในไทยแล้วก็คิดว่าเขาสิมาคนเดียวหรือทำพาสปอร์ตให้เขา เขาหนี เขาบล็อก เขาปิดมือถือนะครับ หนุ่มไทยอยู่ในไทยหาเขาบ่เจอก็มีนะครับเนาะ หลายๆ คนเขามาทำงานในไทยตกงานก็ ผมก็ได้ไลน์ไปหาเอฟซี บอกมีงานให้เขาทำบ่ เอฟซีในกรุงเทพฯ สูงวัยไทยเฮาอยู่ในไทยเนี่ย บางคนก็ใจดีซอยเรื่องเงินนะครับ 500 1,000 1,500 ก็มีนะครับนะ ผมก็ได้แค่โอนเงินให้น้องๆ พวกนั้นเขา แล้วก็ส่งสลิปให้สูงวัย บางคนเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามนะครับ เดี๋ยวคนที่ไปคอมเมนต์ว่า เออ ไปโง่ไปช่วยเขา บ่แม่นครับ อันนี้ช่วยหลักโดยมนุษยธรรม ผมก็ซอยนะครับเนาะ หวังว่าวันข้างหน้าเฮาไปประเทศเขา เฮาก็จะได้กินข้าวกินน้ำ เขาเฮ็ดกับข้าว แกงเห็ด แกงหน่อไม้ แกงหอย ลาบ บางให้เฮากินนะครับเนาะ เฮาก็เฮ็ดเผื่อไว้นะครับ เอฟซีคนใดฝากเงินให้น้องๆ เขา ผมก็ระบุชื่อไปกับน้องๆ เขาก็จดจำไว้นะครับเนาะ อันนี้ก็มีนะครับ อันนี้ซอยด้วยความสงสารนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับนะ แต่ว่าเคสที่หลอกเอาเงินหนุ่มไทยคักๆ มันมีครับ มันมีคนที่ออกมาเปิดใจหวังที่เอาเงินหนุ่มไทยจริงๆ นะครับนะ บางคนก็หวังมาเปิดใจหาคนรัก บางคนเปิดใจออกมาในแนวซื่อบื้อ แต่ว่าความจริงความหวานเนี่ยบ่แม่นซื่อบื้อเด้อครับเนาะ บางคนก็มีความรู้เห็นเป็นใจกับแอดมินนะครับ ส่วนมากที่หนุ่มไทยหลายๆ คนโดนหลอกนะครับนะ ก็ได้นั่นแหละครับ เขารู้กันเรื่องว่า เรื่องส่งไลน์ส่งเฟซให้ผ่านแอดนะ แล้วแต่เขาสิมาปั่นกันจั่งใดก็บ่ฮู้นะครับนะ บางคนบอกผมแบบนี้ แต่ว่าความรู้สึกผมที่เคยเข้าไปประเทศลาวกับคลุกคลีกับสาวลาวเปิดใจนี่ ถ้าเข้าไปคลุกคลีถึงบ้านหาพ่อแม่เขานี่ น่าสงสารหลายคนนะครับเนาะ จากกายที่ผมเคยมองเขาในแง่ลบ ผมก็กลับมาเป็นบวกนะครับ เพราะว่าเป็นบวกนิดนึงนะครับเนาะ เพราะว่าผมเห็นขี้พื้นเพเขาแล้วนะครับเนาะ ก็เลยสงสารนะครับ หลายๆ คนข้ามมาทำงานในไทย ผมก็ได้ซอยเหลือเบื้องต้นนะครับ เท่าที่แรงผมซอยได้ และเอฟซีขาประจำผมนะครับ ที่ซอยเหลือแบบบ่หวังสิ่งตอบแทนนะครับเนาะ เพราะว่าพวกนี้เพิ่นก็ส่วนหลายก็เป็นบ่ได้เดือดร้อน มีงานทำนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ ที่ถามผมมาหลายๆ คนแต่ละมื้อนี่ว่า เฮฟวี่เขาเอาอีหลีบ่หนุ่มไทยนี่ ผมตอบบ่ได้ครับ ให้ท่านพินิจพิจารณาเอาเองว่า ความเป็นไปได้มันมีหน่อยครับ อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าอายุมันห่างกันนี่ การยอมรับเรื่องอายุนี่มันสำคัญนะครับ หรือไผว่าบ่สำคัญ คอมเมนต์บอกผมดูนะครับนะ ถ้าหนุ่มไทยอายุ 45 ลงมานี่ ผมว่าคิดว่าน่าจะสมหวังนะครับ ถ้าเลย 45 หา 60 70 นี่ แล้วซาดเลยครับเนาะ ยิ่งคนที่ทำพาสปอร์ตอายุเกือบ 80 70 ตัวกว่าๆ ที่เขาไปเที่ยวลาวนี่ อาจจะไปเที่ยวเบิ่งสาวๆ นี่ก็ไปได้นะครับ แต่ว่าน่าจะบ่ได้ความรักจากน้องๆ เขาดอกนะครับ บ่ว่าสาวเปิดใจและสาวในพื้นที่ สาวบ่เปิดใจ หรือว่าสาวในชนบทในลาวก็บ่ได้เขานะครับ ก็ได้แค่ซอยเหลือเบื้องต้น บางคนจีบสาวไกลปืนเที่ยง จั่งพวกเซโปน เมืองนอง เซกอง อัตตปือนี่ ยิ่งแล้วเลยครับ ยิ่งแล้วเลย บ่ได้ใจเขาดอก อันนั้นยูทูบเบอร์ทั้งไทยทั้งลาวเขาเอามาเฮ็ดคอนเทนต์ เอายอดไลค์ยอดวิวแล้ว น้องๆ เขาก็ได้รับเครื่องของบริจาค แม้แต่ยูทูบเบอร์สายบุญก็เอาน้องๆ พวกนี้แหละมาทำคอนเทนต์นะครับ มาถ่ายทำบ้านเรือนที่ทุกข์ยากนะครับ คอยรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ สำหรับคนใจบุญก็ซอยเหลือกันไปนะครับนะ แต่ว่าคันสิซอยเหลือจากใดเขามาเป็นเมียนี่ ถอยครับ ผมขอด้วยความเคารพขอเตือนถอย บ่สำเร็จหรอกครับ ก็คือคุณแม่ที่เพิ่นมา คนละเอ็ด เพิ่นมาทำมาหากินในกรุงเทพฯ จนมีฐานะ ก็หาเมียให้ลูกชาย แถวเซกอง อัตตปือเพิ่นก็น่าจะถอยแล้วครับ เป็นไปบ่ได้ดอก เพราะว่าลูกชายเพิ่นก็อายุ 49 ปีแล้วครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยที่โอนเงินให้สาวลาวอยู่ต่างประเทศ บ่ว่าอยู่ไต้หวันนี่ หัวหน้าเบิ้มเพิ่นก็บอกผมชัดเจนครับนะ เพิ่นบ่มีปัญหา เพิ่นหวังว่าวันหนึ่งสาวลาวเปิดใจจะฮักเพิ่นนะครับนะ เขาก็บอกว่าเขาบ่ฮัก เขารับบ่ได้ อายุหลาย เป็นได้แค่คุณพ่อคุณลุง แต่ว่าหัวหน้าเพิ่นก็ยังยอมรับว่าซื้อใจเขานะครับ ให้เขาทุกเดือนนะครับนะ ให้เขาทุกเดือน หัวหน้าคนนี้เป็นคนที่ซื่อตรง เป็นคนดีคนหนึ่งนะครับนะ ซื้อใจสาวโดยแบบว่าทำให้เขาภายภาคหน้าให้เขาสงสาร แต่ว่าเขาบ่สงสารหรอกครับ ผมคิดว่านะ เขาบ่สงสารแน่นอนนะครับ เพราะว่าหัวหน้าเพิ่นก็ยอมรับว่าเขาด่าแล้วก็เขาบอกว่ารับบ่ได้ ถ้าเป็นลุงเป็นพ่อเป็นคนซัพพอร์ตได้ คันเว้าเรื่องความลับอย่าเว้ากับเขานะครับ หัวหน้าเพิ่นก็ได้พูดคุยกับผมแบบนี้นะครับ ถ้าเว้ากับเรื่องความลับกับน้องเขานี่เขาด่าผมเลยว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ยอมรับเพิ่นส่งเงินให้คือเก่า เพราะว่าเพิ่นฮักน้องเขาแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็มีนะครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยอยู่อเมริกาหรือหนุ่มลาวอยู่อเมริกาก็คิดแบบหัวหน้าอยู่ไต้หวันนี่แหละครับ ฝากโทรศัพท์ให้น้องๆ เขา ฝากยารักษาโรค ฝากเงินทุกเดือน โดยสิออกช่องต่างๆ หรือบ่ออกช่องต่างๆ ก็หลายคนนะครับ หลายคู่นะครับ ก็หวังให้น้องเขาฮัก ยามกลับมาอยู่ไทยหรือข้ามไปเที่ยวลาวนะครับ แต่ว่าก็บ่แน่ กว่าจะได้มาก็หลายปี น้องเขาอาจจะเอาผัวก่อนก็ได้นะครับนะ เพราะว่าน้องเปิดใจหลายๆ คนก็ได้เอาผัวไปแล้วนะครับนะ เอาผัวไปหลายคนแล้ว ถ้าใผอยากรู้จักว่าคนใดก็ทักทายมา ทั้งเป็นความลับนะครับนะ เปิดเผยแบบนี้บ่ได้แล้วครับ เพราะว่าน้องเขาแต่งดองโดยที่หมั้นหมายกันซื่อๆ บ่ได้มีพิธีอิหยังเนาะครับเนาะ ถ้าเลิกลากันก็ปรับใหม่กันนะครับ ประเพณีเขาเป็นแบบนั้นนะครับนะ ให้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่าสงสารหนุ่มไทยอยู่ครับ ที่โอนเงินให้สาวลาว หวังจะได้เนื้อต้องตัวเขา หวังจะได้รับความรักจากเขามาแต่งงานเป็นเมียนี่ สงสารคือท่านผู้ชมคอมเมนต์มาหลายๆ ท่านอยู่ครับ แต่ก็ อีกมุมหนึ่งก็เป็นการดีซ่อยเหลือเขาไปนะครับนะ เขาก็จะได้มีฐานะดีขึ้นนะครับ นี่แหละครับ สรุปว่าสงสารมากกว่านะครับ รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวนี่ครับนะ สงสารมากกว่า เห็นใจนะครับนะ และให้กำลังใจทุกคนนะครับ ให้สมหวัง แต่มันก็ยากนะครับนะ เฮ็ดจั่งใดมันก็ยากนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็คอยเบิ่งดีกว่าครับ เดือน 9 เดือน 10 นี่ก็มีหลายคู่อยู่ครับ เขาไปแต่งไปขอไปหมั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์เปิดใจสาวลาว เปิดกระเป๋าหนุ่มไทย หรือรักข้ามโขง หรือรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวนี่ก็คอยติดตามกันต่อไปครับ คู่ใดสิโดนเทลงโขง หรือคู่ใดสมหวังนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับ ที่ถามผมว่าเห็นใจเขาบ่ เฮฟวี่ เห็นใจอยู่ครับ สงสารพร้อมนะครับ เหลือโตนพร้อม บางคนก็ไปสมเพชหนุ่มสูงวัยนำกันนะครับ ผมแนะนำให้กำลังใจสูงวัยไทยหลายๆคน หรือสูงวัยลาวหลายๆคนที่จีบสาวลาวในโซเชียลดีกว่าครับนะ อย่าไปซ้ำเติมกันนะครับ ด้วยความเคารพ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดี